สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะพามาเล่นเกมเก่าที่พี่ปุ๊กเคยเล่นตอนสมัยยังเด็กๆนะคะโอ้โหพูดเหมือนกับดิฉันแก่มากเกมนี้นะคะสำหรับคอมเครื่องแรกของพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเล่นเกมนี้เนาะโอ้โห ชอบมากตอนนั้นมันชอบมากมันเปิดโลกจินตนาการมันทำให้พี่ปุ๊กเป็นพี่ปุ๊กเหมือนวันนี้เพราะว่าเกมนี้นี่แหละเกมนี้ก็คือเกมแรกในชีวิตของพี่ปุ๊กเลยที่พี่ปุ๊กแบบ หลงรักไม่ใช่เกมแรกคือเกมคอมเกมแรกถ้าเกมแรกของพี่ปุ๊กจริงๆก็เป็นเกมบอยนู่นนะ พี่ปุ๊กจะเล่นให้น้องๆดูนะคะว่าทำไมมันถึงสนุกทำไมพี่ปุ๊กถึงชอบนะคะจะเล่นให้น้องๆดูในสไตล์ที่พี่ปุ๊กเคยเล่นนะคะดังนั้นน้องๆไม่ต้องบอกให้พี่ปุ๊กทำโน่นทำนั่นทำนี่นะเพราะว่าพี่ปุ๊กจะเล่นในแบบที่พี่ปุ๊กเคยเล่นนะจ๊ะก่อนอื่นนะคะพี่ปุ๊กสร้างตัวละครมาตัวละครเนี่ยก็สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะชื่อว่ารวยมากนามสกุลรวยมากก็สร้างไว้2คนคนแรกก็ชื่อปุ๊กกี้คนที่2ก็ชื่อ อะไรวะชื่อแบทพีท <laughs> แบทพีทดาราที่พี่ปุ๊กชอบนี่พี่ปุ๊กก็สร้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ ราศีก็เลือกราศีของราศีพิจิกราศีที่พี่ปุ๊กเกิดเลยนะคะส่วนของแบทพีทเนี่ยก็สุ่มๆเอาคือต้องสร้าง2คนเพราะว่าถ้าเกิดสร้างคนเดียวอ่ะมันจะเหงาตัวละครเรามันจะไม่มีคนคุยด้วยมันจะแบบ มันจะเครียดดังนั้นเราก็เลยต้องสร้าง2คนนะคะแล้วก็หาบ้านอยู่ปะ ย้ายบ้าน บ้านที่เราจะอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ว่างๆ 3,500 เอง ตกลงซื้อ เรียบร้อยค่ะ ในการเล่นของพี่ปุ๊กนะคะในการเล่นของพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กโกงตังค่ะเพราะว่าคือเราไม่ได้เน้นแบบว่าหาเงินอะไรพวกนี้เราจะเป็นดาราค่ะเราจะเป็นดาราแล้วเราก็จะเป็นแม่มดด้วยเป็นทั้งดาราและเป็นทั้งแม่มดซึ่งวิธีที่พี่ปุ๊กเล่นก็คือเดี๋ยว กดสูตรก่อน ROSEBUD แล้วก็มันต้องกดอะไรวะกดตัวนี้เหรอ ก็เครื่องหมายนี้ปึ๊บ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  โอเคสุดท้ายลงท้ายด้วย1แล้วก็กด enter ดูเงินนะดูเงินตอนนี้มี 16,500 นะดู ปึ๊บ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  <laughs> นี่ราคาและนี่ก็คือวิธีที่ทำให้พี่ปุ๊กเนี่ยเล่นเกมนี้ได้แบบว่า มีความสุข มันติดมาตั้งแต่เกมแรกแล้วใช่ไหมเพราะว่าพี่ปุ๊กเล่นเกมอื่นก็มักจะโกงดังนั้นเกมนี้ก็โกงไปเลยความจริงมีตังค์แค่ 200,000 เราก็รวยแล้วนะคะแต่พี่ปุ๊กกดไปเรื่อยๆให้ครบล้านแล้วค่อยเลิกดีกว่า โอเคล้านแล้วนะพอแล้วนะ แล้วกด ESC ไป เอาละเรามาดูกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยซูมเข้านี่อันนี้ก็คือเบดพีทส่วนอันนี้ก็คือปุ๊กกี้เราจะมาในโหมดสร้างบ้านก่อนค่ะสร้างบ้านจะสร้างยังไงดี เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ปุ๊กก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ก็ใช้เวลาสร้างเกือบครึ่งชั่วโมง นะ นี่ก็คือบ้านแบบคร่าวๆนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยพอเราเริ่มต้นเล่นใช่ไหมคะ นี่คนของเราเนี่ยก็จะเดินสำรวจบ้านว่าเราสร้างเป็นยังไงบ้าง ไหนขอดูสิ ดูที่ตัวพี่ปุ๊กดีกว่า ชอบอะไรบ้าง ฮึบ ว้าชอบเคาน์เตอร์นะคะ เขาชอบเคาน์เตอร์ของเรา แล้วยังไงต่อ มันดูแบทพีท แบทพีทไปไหน แบทพีทเดินมา ตรงสระว่ายน้ำ งง โอ้ย มีคนมากดด้วย เพื่อนบ้านเต็มไปหมด บอกเลย โอเค ก็คือเหมือนกับเขามาต้อนรับนะคะ อ่ะ งั้นต้อนรับหน่อย ทักทาย จับมือ นี่ มอร์ติเมอร์ ทักทาย จับมือ ไอคนนี้นี่แบบ เล่นเกมอะไร ทุกครั้งที่เล่นเกมนะคะ ทุกคนจะมา โอเค อ่ะ เราเร่งเวลานิดนึง ทำอะไรอยู่วะ ว่ายน้ำ ไม่ออกไปรับแขกเลย คือจะบอกว่าตัวเกมอ่ะ คือเราอ่ะสั่งให้เขาทำได้ แต่ว่าเขาจะเลือกที่จะทำหรือไม่ทำนี่มันก็แล้วแต่เขาอีกทีนึงนะ นี่ตอนนี้เขากำลังออกกำลังกายอยู่นะคะ แผนของพี่ปุ๊กก็คือตัวของพี่ปุ๊กอ่ะ พี่ปุ๊กอยากจะเป็นดารานักร้อง แล้วก็อยากจะเป็นแม่มดด้วยนะคะ ก็คือพี่ปุ๊กจะไม่เล่นตัวแบทพีทนี้นะคะ ตัวผู้ชายก็จะไม่เล่น ผู้หญิงเนี่ยก่อนที่จะเป็นดารานักร้องเนี่ย เราจะต้องฝึกฝนความสามารถเกี่ยวกับ ทักษะในการพูด ใช่ การพูด ดังนั้นเราจะต้องไปที่กระจกของห้องน้ำนะคะ แล้วก็ไปฝึกพูดบ่อยๆนะคะ เราถึงจะเป็นดาราได้ดี ก็คือฝึกการพูด โอเค พี่ปุ๊กก็จะเร่งเวลาเลยนะคะ ให้เขาฝึกการพูด นี่ก็คืออารมณ์เขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีความสนใจ อุปนิสัย พี่ปุ๊กจะเลือกตรงงานค่ะ เนี่ยไหวพริบนะคะ ตรรกะกับสร้างสรรค์ พี่ปุ๊กจะเลือกไหวพริบกับสร้างสรรค์ ตรงนี้ทำให้มันเต็มแล้วแบบมันจะเป็นดาราได้ดี ตอนนี้เขาอยากคุยกับเรา แต่เราไม่คุยด้วย อ๋อ ไม่ นี่ไงเนี่ยมันใช้ลิฟต์ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังไม่สนิทกันนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำอ่ะ มันจะเข้าด้วยกันไม่ได้ ก็คือมันต้องรอให้คนนึงเข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็อีกคนนึง ออกมา ก็คือต้องรอเข้าได้ทีละคน แต่ถ้าเกิดเราให้เขาสนิทกันคุยกันอ่ะ เขาจะเข้าห้องน้ำด้วยกันได้ โอเค พี่ปุ๊กก็ต้องให้เขาคุยกันก่อน แบทพีทอ่ะ นี่ไง แบทพีทกำลังขึ้นลิฟต์อยู่ ก็ต้องแยกนอนค่ะ ให้นอนเตียงเดียวกัน ไม่ได้มั้ง แบทพีทเธอเป็นไร เธอจะมานอนเตียงเดียวกันทำไม โอเค รู้สึกเราจะปวดฉี่มาก มีสัตว์เลี้ยวเข้ามา <laughs> มีสัตว์เข้ามาในเขตบ้านเรา ฟิวฟิว เดี๋ยวเร่งเวลาก่อนนะ นี่ มีคนมาเยี่ยม มีสัตว์มาเยี่ยม เอ้ย พี่ปุ๊กลืมอย่างหนึ่ง ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะให้ตั้งเวลาไว้เลย ก่อนอื่นนะคะ เวลาเล่นเกมนี้นะคะ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะ นี่ ไก่เน่าแล้ว ไก่เน่าข้าวเน่าแล้ว สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะคะ เราต้องโทรบริการ บริการก็คือหัวหน้าคนใช้ค่ะ แล้วก็บริการแม่บ้าน บริการคนสวน 3 อย่างนี้เราจะต้องใช้บริการ แล้วเขาจะมาทำงานให้เราทุกวัน แล้วเราก็ไม่ต้องทำความสะอาดบ้านเลย โอเค ต้องการจ้างหัวหน้าคนใช้ 500 บาทต่อวัน โอเค เขาจะมาแหละ แล้วก็แม่บ้าน แล้วก็คนสวน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าย ปวดฉี่ ดูดิ ฉี่ตรงพื้นเลยอะ แบทพีทในทำความสะอาดดิ โอเค บ้านมีสกังตัวหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดมีสกังเราก็ต้องเรียกคนมาจับ เดี๋ยวโทร บริการเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์ โอเค จากนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไป ร้องเพลง ไปฝึก สร้างสรรค์ ให้ไปดีดเปียโนดีกว่า เปียโน เล่นปึ๊บ แผนกควบคุมสัตว์มาแล้ว โอเค ฉันหดหูเกินกว่าจะเล่น เดี๋ยว ความสนุกสนานเธอไปไหน โอเค เล่นได้ยังหายหดหูยัง มาแหละมาเละ แป๊บๆง่วงนอนแล้วคิดดู อ่ะไปนอนไปให้แบทพีทนะคะมาเล่นอันนี้กัน มาผลิตยานี้กัน ผสมยาวิเศษ แบทพีทอยู่ไหนวะแบทพีทหลับอยู่ ส่วนเราก็ตื่นมาเล่นดนตรีเตรียมพร้อมที่จะไปเป็นดารา เราจะเป็นดาราแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ ความจริงจะมีกล่องอยู่หน้าบ้านกล่องหน้าบ้านจะเป็นกล่องสำหรับพ่อมดแม่มดด้วยเดี๋ยวพี่ปุ๊กออกไปดู แป๊บหนึ่ง นี่คนรับใช้กำลังทำงานอยู่ ผสมยา เฮ้ยสีนี้มันคืออะไรวะสี พี่ปุ๊ก คุย พี่ปุ๊กจำไม่ได้ว่ายาสีน้ำเงินคืออะไรเดี๋ยวเอามันกินแล้ว <laughs> แบทพีกินแล้ว โอ้ยสีน้ำเงินถือว่าดี อุ้ย ไปฉี่แล้วกลับมาทำใหม่ปะ ไปฉี่แล้วกลับมาทำใหม่ โอเค แล้วก็กลับมาผสมยาวิเศษนะ ไปฉี่ก่อนสิ แล้วเดี๋ยวเราจะมากิน โอเค โอ๊ย พังแล้วอะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เธอมาเล่นดนตรีเธอมาเล่นดนตรี แบบนี้มาผสมยา มาซ้อมแซมโอเค ผสมยา โอ๊ยทำไมมันพังบ่อยจังซ่อมแซม ผสมยาวิเศษ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะมากินยาดื่มยาวิเศษ เราจะได้มีแรง โอ้ยดูมันไม่มีอารมณ์จะเล่น เอามาดื่มยาวิเศษก่อน ลืม ช้าจริง เห็นต้นไม้ที่พี่ปุ๊กปลูกรอบบ้านปะเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งต้นไม้ก็จะบานไปหมดนะคะคนสวนก็จะมาเอ้า อ๋อดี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 แต่ต้องขึ้นไปนอนอาบน้ำขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าโอเค ไปนอนซะ เร่งเวลา มีคนโทรมาเราก็จะไม่รับนะคะเพราะว่าเราจะไปเป็นดาราเราจะยิงเราต้องออกมาเล่นต่อ ขึ้นลิฟต์ไม่แม่งช้ากว่าเดินบันไดอีก ตะดึงตะดึง ดูทักษะของเรา สร้างสรรค์สร้างสรรค์โอเคแล้ว ไหนขึ้นมาร้องเพลงสิ ร้องเพลงคันที่ดิ ลองฟัง อุ้ยไม่ทันฟังเลยอะเอามาขึ้นมาร้องใหม่ เพลงคันที่ เราจะฟังนะคะ ว่าเราร้องดีไหม
Haplonotodas.
<laughs> อันนี้น่าจะถือว่าดีมั้ง
Stambadoo bees a day.
<laughs>
Shine a stable day.
ไหนลองให้แบทพีขึ้นไปร้องมา เอามาฟังก่อน
Caliban was dead away. Oh,
เป็นไงบ้าง
you know that hell.
ยังไม่ทันฟังเลยอันไหนแบทพีลองร้องแบทพีไม่มี skill เลย อ่ะแบทพีร้องเร็ว อ่ะค่อยๆขึ้นไป
Whipley! Sublime! Sublime.
ฟังฟังฟัง
How
อันนี้นะถ้าเขาไม่มี skill เขาก็จะร้องแบบเนี้ย
Do by day.
<laughs> โอ้
Caliban was dead away.
<laughs> พอเหอะไม่ไหวแล้ว โอเคเราร้องได้ดีกว่านะคะพอเราเล่นดนตรี โอ้เศร้า <laughs> ทำไมต้องว่าผมขนาดนี้ โอเค อ่ะ ฝึกเล่นดนตรีต่อ
Hmm. Oh.
อ๋อ เราเล่นได้ดีนะเนี่ย ถ้าช่วงแรกถ้าเรายังไม่ได้ฝึกเล่นดนตรีนะ เราจะกดเปียโนได้ทีละคีย์ ตึงดึง ตึงดึง แต่พอเราเล่นบ่อยๆใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็จะมาเป็นเพลงละ โอ้โห ดูตัวแดงแป๊ดเลย อาบน้ำ โอ้โห ไปฉี่ที่ไหนเนี่ย เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปนอน โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ปุ๊กขอ ฝึกให้เขาเก่งเรื่องดนตรีอะไรพวกนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพาต่อไปเราจะไปร้องเพลง เราจะไปเป็นดารากันนะคะ เราดูกันว่าถ้าเกิดการเป็นดารา เลเวล 1 เลเวล 2 เลเวล 3 รู้สึกจะมี 5 ระดับนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นดาราเนี่ย ก็จะมีปาปารัสซี่แอบมาถ่ายเราด้วย นี่ดอกไม้ข้างนอกบานแล้วนะ เห็นไหมดอกไม้บานแล้ว หุยมีสัตว์มาเล่นอะไรแถวนี้ บริการ มีหมา ความจริงเรารับหมามาเลี้ยงก็ได้นะเนี่ย มีหมามาเล่นตรงนี้ สไป สไปต้อนรับมา ต้อนรับสไปหน่อย อุ้ย ไอตัวนี้ชอบมาคุยขยะ หมีตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เปิดเลยดีกว่า โอเค อันนี้จะเป็นของขวัญของพ่อมดนะคะ นี่หมีชอบมาคุยขยะ
Uh-uh.
อ่ะ ออกไป
La na na.
ออกไป เอ้ย ต้องไล่ ต้องไล่ สไปซ์ โอ้ยอยากเลี้ยงตัวนี้ เพราะว่าความจริงแมวพี่ปุ๊กก็จะมีอีกตัวหนึ่งชื่อสไปซ์ เวกเกิลน่ารัก โอเค ตกลงไม่เปิดเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังแล้วกัน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเราจะพาตัวปุกกี้ไปเป็นดารากัน หนทางสู่การเป็นซุปเปอร์สตาร์มันคงไม่ได้ยากเย็นเนาะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ